อากาศร้อนแบบนี้ฉันชอบ
ร้อนจังเลย นี่เธอชอบอากาศร้อนได้ยังไงเนี่ย โอ๊ยเอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยหิมะโอ้ยโอ้ยหนาวหนาว
เย็นสบาย
โอ้ยหนาวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหนาวอย่างนี้เนี่ย
สบายดีเนาะ
ไม่สบาย หนาว
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
ทำอาหาร
เช้าและทอดไข่ดาวกินดีกว่า เอ้าแก๊สหมดทำยังไงดีเนี่ย อ๋อรู้แล้ว สุกเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้าแสนอร่อยของฉัน
ทำอาหาร ข้างนอกร้อนจังเลยอ่ะ ทำอะไรกินดีเนาะ อ๋อรู้แล้ว เสร็จแล้ว นี่น้ำแดง โอ้ โอ้น่าทานจังเลย หายร้อนและอร่อยชื่นใจ จัดการกับโจร
เฮ้ยไอ้โจรช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่เดี๋ยวนี้นะเอากระเป๋าขึ้นมานี้นะ ได้ โจรอย่างแกต้องได้รับบทเรียน นี่ค่ะกระเป๋าของคุณ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะสุดยอดเลยอะฮีโร่ของฉันขอบคุณนะคะ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ โอ้ยสุดยอดไปเลย
จัดการกับโจร
เฮ้ย หยุดนะ เอากระเป๋าฉันคืนมาปล่อยนะปล่อยนะปล่อยใครก็ได้ช่วยนะคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ขอบคุณคุณมากนะคะถ้าไม่ได้คุณอ่ะสงสัยฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบาย
ยืนเป็นน้ำแข็งอยู่ตรงนี้แหละ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายดีกว่า พร้อมออกกำลังกายแล้ว <sighs> ร่างกายอบอุ่นสุขภาพดี
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายดีกว่า <sighs> แค่นี้ก็ออกกำลังกายได้แล้ว <sighs> สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสดชื่น ปฐมพยาบาล
โอ้ย ขาฉันตายแล้วโอ้ย
แม่เป็นไรคะ
โอ้ย หกล้มหน้าบ้านลูกโอ้ยขาแพงเลยอ่ะโอ้ยแม่ปวดจังเลย
งั้นเดี๋ยวหนูช่วยประคบร้อนให้เองค่ะ
โอ้ย โอ้ยพี่หายแล้วอ่ะ เฮ้ยแม่หายเจ็บแล้วลูกโอ้ขอบคุณมากเลยนะลูกนะถ้าไม่ได้เคแม่คงแย่เลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ
ค่ะแม่
ปฐมพยาบาล
โอ๊ย ใครเตะลูกบอลมาจากไหนเนี่ย โอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะโอ๊ยโชคดีนะคะ
คุณคะ คุณเป็นอะไรไหมคะ
ใครก็ไม่รู้ค่ะเตะลูกบอลมาโดนจมูกฉันนะคะเลือดกำเดาไหลเลยค่ะ
อยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยเองค่ะ
ค่ะค่ะ โอ้ยรู้สึกเย็นสบายจังเลยค่ะ เฮ้ยเลือดไม่ไหลแล้วขอบคุณนะคะที่มาช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ ร้านตัดผม
อุ๊ยลูกค้ามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรดีคะ
พอดีว่าอยากตัดผมแล้วก็ยืดผมนะคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เชิญนั่งเลยนะคะ
ค่ะ ผมดิฉันน่ะไม่ค่อยไหวแล้วอะค่ะดูสิคะเป็นสังกะตังไปเลยอะ
ตัดแล้วก็ยืดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาแบบสั้นประมาณปะบาทนะคะ
โอเคค่ะ
กลิ่นอะไรอะคะคุณ
อ๋อ มันเป็นเทคนิคใหม่ของการทำผมอะค่ะ
แล้วผมดิฉันจะไม่เสียใช่ไหมคะ
ไม่เสียแน่นอนนะคะ เรารับประกันนะคะ
แต่กลิ่นไหม้แรงมากเลยนะคะเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห สวยมากเลยค่ อุ้ย เยี่ยมมากเลยนะคะ เทคนิคเนี้ย ดูสิคะผมดิฉัน ตรงยาว ได้ตามทรงที่อยากได้เลยค่ะ อุ้ยประทับใจมากเลยค่ะคุณ ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ล่ะคะ
350 บาทค่ะ
350 นะคะอุ้ยถูกด้วย นี่ค่ะ ฉันให้ 400 เลยค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะไว้วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ร้านตัดผม
คุณคะคุณ โอ๊ย โทษนะคะ พอดีฉันอยากตัดผมอะค่ะ
อ๋อ
ตัดสั้นเลยนะคะคุณ
สั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ได้ค่ะ อ่านั่งลงเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ สั้นไปเลยนะคะ สั้นเลยค่ะ สั้นปุ๊บเลย
โอเคค่ะ
เอาสั้นเลยนะคะ สวยๆด้วย
พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ สั้นเลยนะ
อาจจะเย็นนิดนึงนะคะ
ค่ะ โอ้
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว โอ้ย สวยเลยอะโอ้เท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อ200 บาทค่ะ
โอ้ถูกจังเลย ถูกใจมากเอาไปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
โอ้ยสวยสวยสวย
แต่งตัวไปงานปาร์ตี้
ฮัลโหลวินเทอร์
ฮัลโหลฮัลโหล
ลิซ่าได้โทรหาเธอไหมอะ
ได้โทรได้โทร
ลิซ่าก็โทรหาฉันเหมือนกัน ชวนไปงานปาร์ตี้ แต่งตัวจัดเต็มเลยนะ
โอเคจ้า
แล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พร้อมไปงานปาร์ตี้ของลิซ่าแล้ว
เสื้อผ้า หน้าผม พร้อมแล้ว อุ๊ย งานใกล้เริ่มขึ้นแล้ว ไปก่อนดีกว่า